สวัสดีเพื่อนๆ เมื่อก่อนเราจะเล่า แบบให้เป็นนิทานก็ได้เนาะ เราก็เคยไปอยู่วัด มา นานแล้วแหละ เราจะเล่าให้ฟัง ทุกคนมีอดีตชาติ ทุกคนมีเกิด มีดับ ทุกคนเลย แตกต่างกันไป แม้แต่การสวดมนต์ไหว้พระ ก็ยัง ทำไม่เหมือนกัน บางคนก็ทำสวย บางคนก็ ทำไม่ค่อยสวยแบบรีบร้อนนะนะ บางคนกราบพระเนี่ยสวยมาก ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เราก็เป็นหนึ่งอยู่ในนั้น ไม่ว่าต่อหน้าผู้คนเยอะๆ หรือว่าลับหลังผู้คนเยอะๆ ก็ยังทำสวยเหมือนเดิม นะ กราบพระ สวย ไหว้พระสวย แล้วก็รูปร่างตาหน้าตาก็ต้องแตกต่างกันไป แต่ละอดีตชาติ เป็นพันๆชาติ หน้าตาเราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆ มันจะแตกต่างไปแต่ละภพแต่ละชาติ มันจะเปลี่ยนไป หูหนวกตาบอดตา ตกข้างนึง คิ้วตกข้างนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่บุญแต่กรรมบุญวะบุญของเราที่สะสมมา แต่ถ้าคนไหนใส่บาตรเยอะๆก็ได้ได้บุญมหาทานน่ะนะ ได้ทานคือได้ความ มั่งมี มั่งมีสีสุข มีกินมีใช้ แต่พวกไหนที่ปฏิบัติศีลธรรม ปฏิบัติสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระกราบสวยอะไรเงี้ย รูปร่างหน้าตาก็จะสดสวยงดงาม ถึงจะไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องในปัจจุบันนี้ ส่วนมากคนเราอ่ะ ก็จะ มาเสริมสวยได้ใช่ไหม เพราะว่ามีเงินไง ก็เหมือนพวกที่เขาทำทานเยอะๆนะ เขามีเงินมีทอง หาไม่กินไม่พอ จะได้ก็ได้ นี่พวกเขาทำทานเยอะ แต่พวกเราบางคนน่ะ สวย แต่ว่าทำไมหากินไม่ค่อยจะได้ หรือ หากินยังไงก็ไม่ร่ำรวย นั่นคือเราให้ทานน้อย ทีนี้หน้าตาคนเราไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะเพื่อน ใน ชาติก่อนหรือปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ เปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ บางคนอาจจะตาตก คิ้วตก ตาหลี ปากเบี้ยว จมูกแหว่ง ปากแหว่งอะไรเงี้ย แล้วแต่ศีลทานของเราไปอะนะ แล้วก็ท่านแนะนำให้เออก็เหมือนว่าเราทำสมาธิปฏิบัติธรรมบ่อยๆพวกเนี้ยเกิดมาทุกภพทุกชาติหน้าตาจะครบสมบูรณ์ แล้วก็สะสวยนี่แล้วแต่บุญแต่บุญบารมีของแต่ละคนอีกนะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะได้เสมอกัน ไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่ใช่นะ มันได้ตามที่เราทำ เราทำคือเราไม่ตั้งใจทำมากเราก็ได้เท่าที่เราไม่ตั้งใจแต่ถ้าคนไหนที่เขาตั้งใจเยอะๆเขาก็ได้ทำจิตใจให้เบิกบาน นั่งสมาธิถือศีลสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่กราบลวกๆกราบพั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 บแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยกราบสามครั้งแต่ว่าแป๊บเดียวพึบลงพึบขึ้นพึบลงพึบขึ้น นั่นก็รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้สดสวยงดงามนะครับ เพื่อนๆกราบให้ถึงจิตถึงใจของเราอะกราบก็คือว่าทำแบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาจรดคิ้วเสร็จแล้วค่อยกราบลงไปนะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาแล้วก็มาตรงหน้าผากของเราแล้วก็ค่อยมาหน้าอกอย่างนี้ นั่นถึงเบญจางคประดิษฐ์จริงๆแล้วก็สวยจริงๆนั่นคือกราบสวยจริงๆนะ อย่างอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิเทมินี่ให้มิอยู่ที่หน้าผากแล้วค่อยกราบลงไปนะคะ นั่นคือถูกต้องแล้วกราบเนี่ยให้นิ้วโป้งของเราอ่ะให้ห่างจากกันให้หน้าผากของเราอยู่ระหว่างกลางของนิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็ได้กราบลงไปหน้าผากของเราเนี่ยนั่นน่ะกราบถูกต้องเราไม่ต้องไปสนใจคนจะดูเราไม่ดูเราหรอกดูเราว่าเราอะตั้งใจทำหรือเปล่าอืมหน้าตาของคนเราอะทุกภพทุกชาติมันจะแตกต่างไปนิดหน่อยแต่ถ้าชาติไหนที่เราทำดีปฏิบัติดีปฏิบัตินี่จริงๆตั้งใจทำจริงๆอะไรจริงๆเนี่ยนะหน้าตาเราจะสดสวยงดงามไม่ต้องปรุงแต่งหรือเสริมแต่งอะไรก็สวยค่ะสวยไปจนแก่เลยค่ะอืมจริงๆเราไม่ได้โกหกหรอกตาของเราก็จะดีสวยสดใสเปล่งปลั่งตาไม่มีหมองแล้วทรงคือตาสว่างตลอดนะมีตั้งหลายอย่างนะที่เราไม่เล่าเยอะแยะแต่เราก็มาเล่าอีกทีละนิดทีละนิด แล้วสองเวลาเราไปคนที่ตั้งใจจะไปปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันจะมีวัดที่เราจะต้องไป แล้วก็ต้องไปเจอ อย่างสามเดือนขึ้นไปนี่นะ มันจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่นะเพื่อน ไม่ใช่ว่าไม่แปลกนะ จะไปเจอถิ่นที่เราเคยเกิดเคยตาย พอสักพักหนึ่งถ้าเราตั้งใจจริงๆ ปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันก็จะ บางทีเราไม่อยากเห็น มันก็ต้องเห็น เห็นในสิ่งที่ลี้ลับ เห็นหลายเรื่องหลายราวเลยนะ ที่เราเคยเกิดเคยตาย เคยตุยตรงนั้นน่ะนะ อืม มีหลายอย่าง แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เยอะไปก็เดี๋ยวจะรำคาญเราเอา เล่าให้ฟังเฉยๆ มีหลายอย่าง ที่บนโลกใบนี้ แล้วเราจะมาบอกว่า มีบทสวดมนต์บทหนึ่ง สามารถต่ออายุได้ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ นะ เราจะบอกให้ เดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปถัดไปนะว่า บทสวดมนต์บทไหน โอเคนะ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังเรานะ ไม่ติดตามเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เราแค่มาอยากบอก เล่าสู่กันฟัง โอเคนะ สวัสดีค่ะ